ติที่สองครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องกล่าวคำขอบคุณท่านประธานและก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ร่วมกันเสนอญัตติด่วนด้วยวาจา เพื่อนำปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่กำลังประสบกับปัญหาอุทกภัยหลายพื้นที่ทั้งประเทศมาหารือกันในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ครับ ผมเชื่อว่าหน้าที่ของผู้แทนราษฎรของพวกเราทุกคน นอกจากการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็คือการเป็นปากเป็นเสียงสะท้อนปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในรัฐสภา องค์กรฝ่ายนิติบัญญัติที่จะมีอำนาจในการส่งข้อเสนอแนะ ไปยังคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป ดังนั้นผมอยากจะฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับอยากจะให้รับ ทั้งสี่ญัตตินี้รวมถึงการส่งข้อเสนอแนะไปยังคณะรัฐมนตรีด้วย ท่านประธานครับผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะมีผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต คนที่เข้าอกเข้าใจ รู้จักพื้นที่ รู้จักประชาชน รู้จักปัญหาสภาพปัญหาต่างๆที่พวกเขาเจอ แล้วสามารถวิเคราะห์ตกผลึกเข้าใจถึงเนื้อหาในรายละเอียดว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหน จนนำมาสู่การสะท้อนเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่เราจะส่งต่อให้คณะรัฐมนตรีได้ครับ ซึ่งวันนี้ ผมและเพื่อนสมาชิก จากเพื่อนร่วมพรรคประชาชน เรามีเพื่อนมาอภิปรายกันหลายคนครับ สิบห้า สิบหก ท่าน เพื่อที่จะนำเสียงสะท้อนเหล่านั้น ทั้งปัญหาเชิงพื้นที่ตามลุ่มน้ำต่างๆหรือปัญหาเชิงประเด็น ที่ยังมีอีกหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนเผชิญเหตุ หรือการปรับโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมจนถึงระบบการแจ้งเตือนภัย ที่เป็นปัญหา เรื้อรังมาเป็นระยะเวลานาน เกิดอุทกภัยกี่ปีกี่ปีปัญหาเหล่านี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขที่วันนี้ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกร่วมพรรคจะมาสะท้อนให้ชัดๆที่เราจะได้ส่งข้อเสนอนี้ไปยังคณะรัฐมนตรี ซึ่งแน่นอนที่สุดครับถึงแม้จะเป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการแต่ผมก็เชื่อว่าคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ก็จะรับข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ไปบรรจุเป็นนโยบายที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะต้องมาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาด้วยเช่นเดียวกัน ฝ่ายโสตถ้าพร้อมแล้วนำสไลด์ขึ้นได้นะครับ อันนี้คือแผนภาพทั้งหมดที่ผมอยากจะเชิญชวนท่านประธานเพื่อนสมาชิกและพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศครับที่กำลังฟังการอภิปรายอยู่ในขณะนี้ร่วมกันติดตามการฟังอภิปรายของเพื่อนสมาชิกทุกคนโดยเฉพาะจากพรรคประชาชนครับที่เรามีการจัดวางองค์ประกอบแบ่งผู้อภิปรายเชิงประเด็นทางด้านซ้ายมือและแบ่งผู้อภิปรายเชิงพื้นที่ทางด้านขวามือ ที่เรามีตัวแทนพ่อแม่พี่น้องจากพรรคประชาชนกระจายตัวอยู่ทั่วทั้งประเทศครับจะมาชี้ให้เห็นถึงปัญหาการจัดการน้ำทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำโขง ลุ่มน้ำภาคเหนือ ลุ่มน้ำภาคกลางจนถึงปัญหาน้ำทะเลหนุนบริเวณอ่าวไทยสไลด์ลงได้แล้วนะครับ ท่านประธานครับจากการที่ตัวผมเองได้ลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ที่อำเภอเวียงแก่นขุนตาลและอำเภอเทิงตามลำดับครับเพียงแค่จังหวัดเดียวครับท่านประธาน รายละเอียดของปัญหาแตกต่างกัน ที่เวียงแก่นเป็นน้ำป่าครับ ผมเห็นด้วยครับกับเพื่อนสมาชิกท่านคุณหมอทศพรที่บอกว่าปัญหาเกิดขึ้นจากการตัดไม้ทำลายป่า ถ้าเรามีป่าซับน้ำมากกว่านี้ปัญหาน้ำป่าไหลทะลักอาจจะทุเลาเบาบางลง แต่ที่อำเภอขุนตาลและอำเภอเทิงต่างออกไปครับท่านประธาน ขุนตาลและเทิงเป็นพื้นที่ตรงกลางระหว่างกวานพะเยาที่รับน้ำมาจากน้ำอิง ไหลออกสู่แม่น้ำโขง ชาวบ้าน หลายคนครับสะท้อนให้ผมฟังว่าเขาเกิดมา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีไม่เคยท่วมหนักขนาดนี้มาก่อน ในบริเวณอำเภอบริเวณนี้ในจังหวัดเชียงราย ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าจังหวัดเชียงรายอยู่ตรงกลางครับ น้ำจากแม่อิงก็สูงน้ำโขงก็สูงทำให้เชียงรายท่วมสูงมากที่สุดในประวัติการ ปัญหานี้เกี่ยวข้องกับอะไรครับท่านประธานเกี่ยวข้องกับโครงการในการสร้างเขื่อนปากแบง ซึ่งอยู่นอกพื้นที่ของประเทศไทย เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีเวทีในการเจรจาการจัดการลุ่มน้ำโขงครับที่วันนี้ผมเชื่อว่าเรายังไม่ได้มีการเจรจาหารือกับประเทศจีนอย่างเต็มที่เพียงพอเพราะประเทศจีนยังไม่ได้เป็นสมาชิกของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง นอกจากปัญหาของโขงตอนบนครับที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าในจังหวัดเดียวก็ใช้วิธีการจัดการคนละแบบไปที่โขงตอนล่างครับก็เป็น อีกพื้นที่หนึ่งในบริเวณภาคอีสานที่ต้องจัดการอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันที่วันนี้เราจะมีผู้แทนราษฎรสสจุฬาลักษณ์จากจังหวัดเชียงรายและสสนิกรจากมุกดาหารจะมานำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายในการจัดการลุ่มน้ำโขงให้พวกเราฟังครับ ไปต่อที่การจัดการลุ่มน้ำภาคเหนือครับไม่ว่าจะเป็นปิงวังยมน่านที่จะมีสสคริตจากจังหวัดตากและสสกมลทัศน์ร่วมอภิปรายในประเด็นตรงนี้ครับ จากน้ำเหนือที่เมื่อกี้ ท่านประธานได้รับทราบจากเพื่อนสมาชิกว่ากำลังจะไหลลงสู่ภาคกลางตามลำดับที่ทุกวันนี้เราประสบเหตุจากจังหวัดสุโขทัยครับคันกั้นน้ำแตกเกิดเหตุภัยพิบัติเกิดเหตุน้ำท่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีสสกิติพลจากจังหวัดนครปฐมสสทวิวงศ์จากอยุธยาสสอนุภาพจากสมุทรสงครามสสกฤษหิรันจากนครสวรรค์สสเจษฎาจากปทุมธานีครับ ที่จะมาอภิปรายให้พวกเราฟังว่าการจัดการลุ่มน้ำภาคกลางไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำท่าจีน ทุ่งรับน้ำบางบาน การรับมือกับปัญหาน้ำทะเลหนุนการทดน้ำที่บึงบรเพชรและการจัดการกับพื้นที่นอกแนวเขตกั้นน้ำ เราจะจัดการกันอย่างไร ทุกท่านครับ นอกจากการจัดการปัญหาตามลุ่มน้ำเชิงพื้นที่ที่พวกเรามีผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต รับฟังปัญหาเข้าอกเข้าใจประชาชนในพื้นที่มานำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบายในการจัดการลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบไม่พอเท่านั้นครับ วันนี้เรายังมีผู้แทนราษฎรที่ติดตามปัญหาเชิงประเด็นมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นสสภัทรพงษ์ลีลาภัทร์จากจังหวัดเชียงใหม่ครับก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านประธานติดตามฟังการอภิปรายของเขาจะพบว่าเขาติดตามการแจ้งเตือนภัยในปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณภาคเหนือมาโดยตลอด แต่การจัดการกับปัญหาภัยพิบัติรูปแบบหนึ่ง สามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการภัยพิบัติอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือปัญหาอุทกภัยได้เช่นเดียวกัน ซึ่งวันนี้สสภัทรพงศ์ครับ จะมาอภิปรายข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับระบบศูนย์บริหารจัดการที่เราเรียกกันว่า War Room ในการรับมือกับภัยพิบัติหรือการเผชิญเหตุ เรามีสสสกลจากปทุมธานีครับคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านระบบเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที ต่างๆระบบโทรมาตรครับที่จะให้ข้อเสนอเชิงนโยบายว่าถ้าเราสามารถบูรณาการระบบต่างๆนี้เข้าด้วยกันทั้งภาครัฐและเอกชนเราจะสามารถจัดทำระบบการแจ้งเตือนภัยแห่งชาติได้อย่างไร ยังมีสสเฉลิมพงษ์จากจังหวัดภูเก็ตครับ พื้นที่ที่เกิดเหตุดินถล่ม อาจจะไม่ได้มาจากเรื่องเหตุภัยพิบัติโดยตรงแต่เกี่ยวข้องกับปัญหาฝนตกหนัก ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงถึงสิบสามราย มีผู้ได้รับผลกระทบกว่าสองร้อยครัวเรือนเป็นที่เศร้าสลดของพวกเราชาวไทยทั่วทั้งประเทศครับสสเฉลิมพงษ์จะมาอภิปรายเพื่อชี้ให้ทุกท่านเห็นครับว่าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกลไกของรัฐมีแล้วเครื่องไม้เครื่องมือในการเฝ้าระวังมีแล้วแต่ทำไมถึงเวลาเกิดเหตุจริงถึงใช้การไม่ได้ รายละเอียดปัญหาแบบนี้แหละครับที่เรามีผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต รู้รายละเอียดของปัญหาและจะชี้ให้เห็นถึงทางออกของปัญหาที่จะเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป ยังไม่หมดเท่านี้ครับท่านประธานเรายังมีสสสุภปกรณ์สสทิติกันเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านจากพรรคประชาชนที่จะมาร่วมอภิปรายเพื่อแสดงให้เห็นถึงว่า ปัจจุบันแผนเผชิญเหตุครับเรามีทั่วถึงทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับ แต่แผนเป็นแค่แผนเพราะไม่เคยถูกซักซ้อมพอเกิดเหตุขึ้นจริงจึงรับมือไม่ได้ นอกจากแผนเผชิญเหตุแล้วยังมีเพื่อนสมาชิกที่จะมาอภิปรายเกี่ยวกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลไกที่สำคัญที่สุดของรัฐครับ ที่วันนี้ยังขาดแคลนงบประมาณขาดแคลนบุคลากรขาดแคลนอำนาจ ในการแก้ไขปัญหารับมือภัยพิบัติกับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ทุกท่านครับ จากผู้อภิปราย สิบห้า สิบหก ท่าน ที่ผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดแต่อยากจะฝากให้ท่านประธานและประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านครับ ติดตามการอภิปรายของพวกเราต่อจากนี้ซึ่งผมจะขอสรุปออกมาเป็นห้าหัวข้อที่สำคัญครับ หัวข้อแรกที่ผมคิดว่าคณะรัฐมนตรีรักษาการชุดนี้และชุดต่อๆไป จะต้องจริงจังกับการแก้ไขปัญหาทั้งเฉพาะหน้าและระยะยาวครับ ข้อแรกครับคือการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุที่ผมได้นำเรียนว่ามีอยู่แล้วแต่ไม่เคยถูกซักซ้อมสองเดือนต่อจากนี้ที่ยังอยู่ในหน้าน้ำ น้ำมีโอกาสที่จะฝนตกหนักไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางมากขึ้น ทำอย่างไรที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วทั้งประเทศครับได้ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุถึงเวลาภัยพิบัติมาพร้อมลงมือปฏิบัติทันที ข้อที่สองครับรัฐบาลจะต้องมีความชัดเจนในมาตรการการเยียวยาของรัฐครับแน่นอนที่สุดจะต้องมีพื้นที่บางพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่รับน้ำจะทำอย่างไรให้มาตรการการเยียวยามีความชัดเจน ประชาชนทุกคนได้รับการชดเชยเยียวยาในทันทีและทั่วถึง อย่างที่สามครับคือเรื่องการวางแผนทำยังไงให้เรามองเห็นระบบการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบดังแผนภาพที่ยังแสดงอยู่แบบนี้ อยู่ตรงหน้าทุกท่านนะครับจากโขงสู่ภาคเหนือภาคกลางก่อนไหลออกสู่อ่าวไทย ข้อที่สี่ครับคือเวทีในการเจรจาอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าลุ่มน้ำโขงนั้นไม่ใช่เป็นเฉพาะปัญหาของประเทศไทยแต่เป็นปัญหาที่เราต้องใช้เวทีในการเจรจานานาชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนที่วันนี้เราอยากอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกับเขามากเพียงพอ ข้อสุดท้ายครับคือการบูรณาการข้อมูลภาครัฐและภาคเอกชนในการจัดทำระบบแจ้งเตือนภัยแห่งชาติ ทั้งห้าข้อนี้ครับซักซ้อมชัดเจนวางแผนเจรจาและบูรณาการคือข้อเสนอที่ผมอยากจะบรรจุไว้ในญัตตินี้เพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรส่งข้อเสนอแนะเหล่านี้ไปให้คณะรัฐมนตรีไปดำเนินการต่อไป สุดท้ายครับท่านประธานอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าขณะนี้อยู่ในช่วง การรักษาการของคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน แต่ผมคาดหวังครับ และอยากจะเห็นเป็นอย่างยิ่ง ว่าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ที่กำลังจะมาแถลงนโยบายในอีกไม่ไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้จะมีความชัดเจน ในแผนการรับไม้รับมือกับปัญหาภัยพิบัติของประเทศในอนาคตด้วย ก็อยากจะฝากท่านประธานและเพื่อนสมาชิกไว้เท่านี้และอยากให้ทุกท่านติดตามฟังการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกทุกคนครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ